ดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่อง ผู้สูงอายุควรจะออกกำลังกายแบบไหนถึงจะเหมาะสมนะครับ การออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนทุกคนไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กวัยรุ่นวัยทำงานหรือวัยผู้ใหญ่ หรือวัยผู้สูงอายุ สำหรับวัยผู้สูงอายุการออกกำลังกายช่วยชะลอความเสื่อมของระบบต่างๆรวมถึงเพิ่มความแข็งแรงให้กล้ามเนื้ออันนี้สำคัญมาก รวมถึงการทรงตัว ควบคุมการทำงานของระบบต่างๆระบบประสาทให้มีความสมดุลป้องกันการหกล้มซึ่งเป็นเหตุให้เสียชีวิต มากที่สุด นะครับ และ การออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุประโยชน์และวิธีการออกกำลังกายที่เหมาะสมมีอะไรบ้าง นะครับ การออกกำลังกายในผู้สูงอายุแบ่งออกเป็นสี่รูปแบบ ประการแรกคือการออกกำลังกายแบบแอโรบิกเช่นการเดินเร็วการปั่นจักรยานและการว่ายน้ำช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของหัวใจและปอด อีกประการคือการฝึกความแข็งแรงเช่นการยกน้ำหนักเบาๆการใช้อุปกรณ์ยางยืดช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อและกระดูก อีกประการคือการฝึกความยืดหยุ่นเช่นการโยคะการยืดกล้ามเนื้อการยืดกล้ามเนื้อซึ่งช่วยให้ข้อต่อต่างๆเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น อีกประการคือการฝึกความสมดุลเช่นการยืนบนขาข้างเดียวการเดินบนเส้นตรง ช่วยลดความเสี่ยงของการหกล้มได้เป็นการฝึกการทรงตัวไปในตัว นะครับ และประโยชน์ของการออกกำลังกายในผู้สูงอายุมีอะไรบ้างประการแรกช่วยชะลอความชรา ช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดทำงานได้ดีขึ้น ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงและทนการทำงานได้นานขึ้นอันนี้สำคัญมาก ช่วยป้องกันการหกล้ม กล้ามเนื้อและข้อต่อยืดหยุ่นได้ดีขึ้น การเคลื่อนไหวดีขึ้นการทำงานของอวัยวะต่างๆให้มีการประสานกันดีขึ้น อีกประการคือเรื่องการทรงตัวเนี่ยสำคัญที่สุดป้องกันการหกล้มได้ อีกประการคือช่วยเพิ่มภูมิต้านทาน ป้องกันโรคหลายๆโรคได้รวมถึงโรค เอ็น ซี ดี โรคติดเชื้อทั้งหลาย ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นช่วยลดน้ำหนักตัว นะครับป้องกันเข่าเสื่อม ช่วยลดความเครียด ทำให้มีความสุขมากขึ้น อีกประการคือทำให้นอนหลับพักผ่อนได้ดีขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นหันมาออกกำลังกายซะ ตั้งแต่วันนี้ไม่ว่าเด็ก วัยรุ่น วัยทำงานหรือวัยผู้ใหญ่หรือวัยชรา ต้องรีบซะตั้งแต่วันนี้ก่อนที่ร่างกายจะสึกหรอ แล้วก็เป็นเหตุให้เสียชีวิตในเวลาอันสั้น นะครับสาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้สวัสดีครับ